ในปัจจุบันมันมีวิดีโอเกมมากมายที่ได้รับแรงบันดาลใจหรือดัดแปลงมาจากนวนิยายมากมายครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ The Witcher ซีรีส์ Metro หรือแม้แต่กระทั่ง Call of Cthulhu แต่ถ้าหากให้พูดถึงนวนิยายแฟนตาซีชื่อดังที่ใครต่างก็ต้องรู้จักกันทุกคน ก็จะต้องนึกถึง The Lord of the Ring ผลงานจากปลายปากกาของ J.R.R. Tolkien แน่นอน The Lord of the Ring ถูกนำไปสร้างเป็นวิดีโอเกมมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนับตั้งแต่ปี 1982 หรือจะเป็นเกมวัยรุ่นในไทยที่รู้จักกันดีอย่าง The Lord of the Rings: Battle of Middle Earth ที่ตัวเกมมันเป็นเกมแนว RTS จำได้ไหมเออนั่นแหละ จนมาถึงเกมล่าสุดอย่าง The Lord of the Rings: Gollum จาก Daedalic Entertainment ตัวเกมเปิดตัวครั้งแรกตอนเดือนกันยายนปี 2020 โดยมีกำหนดวางขายตั้งแต่ปี 2021 แต่มันก็ติดโรคเลื่อนมาเรื่อยๆครับ จนในที่สุดเกมก็วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2023 ผลงานชิ้นนี้จะออกมาเป็นอย่างไรจะสมกับชื่อที่รอคอยมานานหลายปีหรือเปล่า เราจะเล่าให้ทุกคนฟังกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ The Lord of the Rings: Gollum Gamer Inside Review The Lord of the Rings Gollum ครับมีการอ้างอิงจากนิยายเรื่องของ The Lord of the Rings โดยจะผ่านการผจญภัยของเจ้ากอลัม เป้าหมายของมันเพื่อตามหาของรักที่ถูกขโมยไป เดินทางออกจากหุบเขาผ่านไปยังแดนดินมากมายพบกับผู้คนหลากหลาย และเอาตัวรอดจากสัตว์ร้ายสุดอันตราย แม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคแต่เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมากที่สุดแล้วก็กอลัมยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมาโดยไม่สนวิธีการครับ เรื่องราวของเกมจะเริ่มต้นในปี 2012 ของยุคที่ 3 ของดินแดน Middle Earth หลังจากที่เจ้ากอลัมโดนขโมยแหวนไปโดยบิลโบ แบกกิ้งเมื่อ 60 ปีก่อน กอลัมตัดสินใจเดินทางออกจาก Misty Mountain มุ่งสู่ทางตะวันออกจนไปถึง Lonely Mountains แต่มันก็มีเสียงกระซิบกระซาบข้างๆหูบางอย่าง ดึงดูดให้กอลัมเดินทางไปยังทิศใต้ จนถูกเจ้าพวกนัสกูจับได้และนำไปขังที่ Black Pit คุกใต้ดินของบารัดดัวหอคอยของซารอน เจ้าแห่งความมืด จุดประสงค์ก็เพื่อเค้นข้อมูลเรื่องแหวน และทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าแห่งความมืดอยากรู้ เนื้อเรื่องครึ่งแรกในเกมจะเล่าเรื่องแบบการย้อนอดีตนะครับ ก่อนที่จะสลับมาในเวลาปัจจุบันช่วงครึ่งหลัง แต่การเล่าแบบนี้ไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องน่าติดตามเพิ่มขึ้นเลย เหมือนอยากจะใส่เข้ามาเพื่อให้เกมมาดูมีความซับซ้อนในการเล่าเรื่องมากขึ้น ทั้งที่มันไม่จำเป็นเลย เพราะจริงๆในอดีตที่ผ่านมามันไม่ได้สร้าง Impact ในแง่ของอารมณ์ และการพัฒนาการของตัวละครกอลัมในปัจจุบันแม้แต่น้อย นับเป็นการยืดเนื้อเรื่องให้ยาวขึ้นโดยไม่จำเป็นแถมเป็นการเล่าเนื้อเรื่องช้าอีกต่างหาก ในหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ Gollum พบเจอไม่ได้ถูกเล่าผ่าน cutscene แต่ถูกเล่าผ่านตัวหนังสือซะงั้นอ่ะเอาตัวอย่างเอาเป็นงี้ เหตุการณ์ที่ Gollum มาอยู่ในป่าเมิร์กวูดมันเป็นไปได้อย่างไร หรือว่าใครพามันมาเนี่ย ตัวนี้มันถูกเล่าเป็นตัวหนังสือแทนที่จะเป็นการทำเป็น cutscene เป็นซะงั้นนะครับ เพราะเอาจริง ๆ แบบเอาให้ดูสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี คือถ้าทำแบบนี้เนี่ยไม่ต้องทำเกมก็จะดีกว่าครับ ในเกม The Lord of the Rings Gollum นั้นคุณจะได้พบกับตัวละครที่คุ้นเคยอย่างแกนดาฟแต่ก็ไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญอะไรเท่าไหร่ เกมจะโฟกัสที่ Gollum เป็นหลัก สำหรับผมแล้วการเล่าเรื่องแนวเกี่ยวกับ Gollum ถือว่าเป็น choice ที่ไม่ได้แย่แต่โจทย์ของทีมงานของผู้สร้างที่มี คือพวกเขาจะเล่ายังไงให้มันดูเป็นที่น่าสนใจ เพราะตัวละครนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญ และมีความซับซ้อนเรื่องของอารมณ์ การแสดงสีหน้าท่าทาง และการตัดสินใจเรื่องต่างๆ อ่ะคือโอเค หลายท่านที่เคยชมภาพยนตร์มาก่อนก็อาจจะงงว่ามันก็ดูไม่น่ามีอะไรให้เล่า แต่เรื่องราวของ Gollum ในนวนิยายนั้น มันไม่ได้มีเท่าที่เห็น ตัวเกมมีรายละเอียดที่น่าสนใจแต่โอ้โหในเกมนี้มันสอบตกทุกอย่างเลยครับ ทั้งการแสดงสีหน้าและอารมณ์ของตัวละคร ถือว่าห่วยมาก เราเห็นตัวตนของ Gollum และสเมกอร์จากสีหน้าและแววตาของตัวละครได้ชัดเจนที่สุด แต่ไม่ว่าด้านไหนจะมีบทพูดเป็นอย่างไรแววตาเหมือนเดิมตลอดเลยครับ ผมคงไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับภาพยนตร์หรอกอะเอาไปเปรียบเทียบกับ Middle Earth Shadow of Mordor ตั้งแต่ปี 2014 ก็พอละ ที่น่าหงุดหงิดอีกอย่างคือครับ ในหลายครั้งตัวเกมจะเลือกใช้มุมกล้องแปลกๆ ที่บดบังใบหน้าตัวละครแถมเบลอหน้าตัวละครซะอีก ก็เลยไม่รู้ว่าทีมงานพัฒนาตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่การทำแบบนี้แน่นอนว่า มันทำให้เวลาที่ตัวละครคุยกันเราได้ยินแต่เสียงมองหน้าแทบไม่เห็นเลยทำให้ยิ่งไม่อินเข้าไปกับเกมใหญ่เลยครับ และบางครั้งเกมก็ใส่ cutscene แปลกๆเข้ามาในบางจุดมันจะใช้ cutscene เล่าเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ แต่นี่เล่นใส่ cutscene เข้ามา แล้ววกกลับไปให้คุณบังคับตัวละครแล้วก็เข้า cutscene จากนั้นก็บังคับตัวละครอีกรอบ <laughs> ไม่รู้ว่าใส่ไปทำไมกันครับ The Lord of the Rings Gollum ใช้เวลาเล่นจบอยู่ราวๆที่ 6-8 ชั่วโมง มีฉากจบหลากหลายแบบขึ้นอยู่กับทางเลือกที่ผู้เล่นเลือก แต่ไม่ว่าจะเป็นการเลือกแบบไหนสุดท้ายมันก็จบเหมือนเดิม และปูเนื้อเรื่องไปสู่เรื่องราวของ The Lord of the Rings: The Fellowship of the Ring ซึ่งไม่ได้ทำให้เราอยากกลับไปเล่นอีกครั้งเลยแม้แต่น้อยครับ เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยไปหาหนังสือมาอ่าน หรือว่าไปนั่งอ่านบทสรุปเนื้อเรื่องหนึ่งย่อหน้าก็จะเข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดแล้วครับ ตัว The Lord of the Rings Gollum นั้นให้นิยามว่าตัวเองเป็นเกมแนว Action Adventure แต่พอไปเล่นแล้วจริงๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็น action ยังไงวะ แค่เอาตัวละคร Gollum มาทำให้เป็นเกมมันก็ทำยากอยู่แล้ว เพราะตัวละครนี้ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลย ทางออกเดียวคือทำให้เกมมันเป็นแนว Stealth ในตอนแรกที่เห็นเกมตัวอย่างแบบโอ้โห gameplay ก็น่าจะคิดว่าแบบเป็นเกมแนวลอบเร้นที่มีฉากกว้างๆ การออกแบบซับซ้อนมีลูกเล่นอะไรเพียบ แต่พอเกมออกมาจริงมันแทบไม่มีอะไรแบบที่ผมคิดเอาไว้เลย เกมการเล่นไร้มิติไม่มีความท้าทาย ยากที่สุดก็คือการปีนฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปจนถึงจุดหมายนี่แหละครับ Gameplay ของตัวละคร Gollum จะเน้นไปที่การเล่นแบบ stealth ผู้เล่นสามารถขว้างหินเพื่อล่อศัตรูไปทางอื่น หรือเงาตามขอบกำแพงแล้วก็พวกใต้โต๊ะอะไรพวกนี้เนี่ยเอาไว้อำพรางตัวเองเพื่อไม่ให้ศัตรูมองเห็นได้ รวมไปถึงสามารถฆ่าศัตรูที่ไม่ได้ใส่หมวกเกราะได้ด้วย ถ้าศัตรูตัวไหนใส่ชุดเกราะแบบเต็มสูบ ผู้เล่นจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกมันเจอคุณก็พอ เพราะถ้าหากศัตรูจับคุณได้เมื่อไหร่ game over ทันที ถ้าหากผู้เล่นทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะ alert พวกมันจะตามมาเช็คจุดที่สงสัย ตามมาด้วยการโยนระเบิดควันใส่เข้ามาใต้โต๊ะ หรือการเอาไฟส่องเพื่อให้คุณไม่สามารถซ่อนตัวในเงาได้ การทำแบบนี้ก็เพื่อบังคับให้ผู้เล่นต้องหนีไปที่อื่นไปซ่อนที่อื่น <laughs> แต่พวกศัตรูในเกมมันโง่เอาการเลยครับ ระยะการมองเห็นของพวกมันแคบจนเราสามารถเดินตามหลังได้เลย เกมมีตัวช่วยให้คุณเลือกแบบเล่นลอบเร้นได้ง่ายขึ้นอย่าง Gollum Sense ความสามารถที่มันคล้ายๆกับ Eagle Vision ใน Assassin's Creed นะครับ คือจะทำให้ผู้เล่นสามารถมองเห็นไอเทมจำเป็นหรือศัตรูได้ อีกทั้งยังเป็นการบอกด้วยว่าผู้เล่นต้องเดินไปทางไหน ตัวเกมจะมีหลอด HP ของ Gollum เข้ามาด้วย เมื่อคุณได้รับความเสียหายจากการตกที่สูง หรือถูกศัตรูโจมตี ผู้เล่นสามารถฟื้นฟู HP ได้ด้วยการกินอาหารที่สามารถเก็บได้ตามทาง ทั้งอาหารและหินสามารถเก็บได้สูงสุด 5 อัน แต่ก็ไม่รู้ว่าใส่เข้ามาทำไม เพราะหลายครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้หินเพื่อผ่านฉากเลยเนาะ และถ้าให้ตัดหลอด HP ไป gameplay ก็คงไม่ได้ต่างอะไรมากนัก มันทำให้ระบบเหล่านี้ไม่มีความจำเป็นอะไรกับเกมแม้แต่น้อย The Lord of the Rings Gollum มีความเป็นแพลตฟอร์มสูงมาก เกมเน้นให้ผู้เล่นเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังเป้าหมายด้วยการปีนป่ายวิ่งบนกำแพงหรือว่าไต่กำแพง ตัวละครของผู้เล่นจะมีหลอด stamina สำหรับใช้เวลาในการปีนป่ายหรือว่าวิ่ง ถ้าหากตัวละคร Gollum ปีนป่ายปกติ stamina จะไม่ลดลง แต่ถ้าปีนอยู่ในจุดที่ตัวละครต้องโหนแท่งเหล็กหรือขาทั้งสอง ไม่ได้เกาะกำแพงเอาไว้ stamina จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ และถ้าลดจนหมดตัวละครจะตกลงทันที สำหรับผมฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือ การให้บุคลิกหนึ่งโน้มน้าวอีกบุคลิกหนึ่งให้ได้ เช่นบุคลิก Gollum กับซิเมกอร์เนี่ยจะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดีกับเรื่องที่เจอ บุคลิกใดได้แต้มเยอะ บุคลิกนั้นก็จะชนะ ตัวเกมจะมีตัวเลือกให้คุณเลือกเลยว่าอยากทำอย่างไร ซึ่งไม่ว่าจะเลือกแบบไหนเกมก็จะมีผลของการเลือกรองรับไว้อยู่แล้ว ผลของมันก็คือจะทำให้ฉาก cutscene หรือบทสนทนาต่างกันไป แต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วปลายทางเหมือนเดิม ผมถึงได้บอกเลยครับว่าการเอาตัวละคร Gollum มาทำเป็นวิดีโอเกมมันอาจจะยากเกินไป ที่จะทำให้น่าสนใจ หลายๆเกมจึงเลือกให้ตัวละครนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว ไม่ได้เอามาเป็นตัวละครหลักแบบ The Lord of the Rings Gollum การโน้มน้าวอีกบุคลิกหนึ่งทำไปได้ก็ไม่ได้อะไรเลยครับ ปลายทางเหมือนเดิมเพราะว่าเนื้อเรื่องยึดตามหนังสือ ข้อดีของมันเลยก็คือมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น คือทำให้เกมยาวขึ้นแค่นั้นเลย ตัวเกมมีปริศนาให้คุณได้แก้แต่ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาในการตีความและการสังเกตคิดเป็นระบบนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ยากมาก แค่ลองคิดผิดคิดถูกลองโน่นลองนี่ก็จะหาทางเจอแล้วครับ ตัวเกมยังมีโหมด Companion ใส่เข้ามาในเกมด้วย โดยโหมดนี้ผู้เล่นจะสามารถออกคำสั่งตัวละครผู้ติดตามให้สามารถช่วยแก้ปัญหา หรือเข้าไปเอาไอเทมในจุดที่คุณเข้าถึงไม่ได้ด้วย สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของการออกแบบที่ชวนให้งงถ้าไม่มี Gollum Sense ก็คงจะหลงทางอยู่นานเหมือนกัน เพราะการออกแบบฉากที่ซับซ้อนและไม่มีเส้นนำทางที่บอกอย่างชัดเจนเนี่ยบวกกับฉากที่มืดอีกทำให้กว่าจะผ่านแต่ละฉากนี้ผมก็ นั่งมึนอยู่พอสมควรเลยครับ อย่างไรก็ตาม The Lord of the Rings Gollum gameplay ขาดความหลากหลาย แบบที่ควรจะเป็นในเกมแนวนี้ แถมแอนิเมชันตัวละครแข็งทื่อทุกตัวแล้วก็โง่อีกครับ ทำให้มันเป็นเกมที่ขาดความน่าสนใจอย่างมาก ต่อให้คุณเป็นแฟนเดนตายของ The Lord of the Rings ก็ตาม มาถึงหัวข้อนี้บอกได้คำเดียวครับ บั๊ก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 เลย พูดได้คำเดียวว่า The Lord of the Rings Gollum บั๊กจะเยอะไปไหนทั้งบั๊กแอนิเมชันแปลกๆ การควบคุมตัวละครติดขัด และบั๊กที่ทำให้ไม่สามารถผ่านภารกิจนี้ได้ นี่คือความห่วยแตกของเกมนี้ ตัวเกมถูกพัฒนาโดยใช้ Unreal Engine 4 นี่คืออีกหนึ่ง Engine ที่ถูกพัฒนาเกมมามากมาย แต่ผลที่ได้กับเกมนี้ ถือว่าล้มเหลวครับ อันที่จริงมันไม่ผิดที่ตัว Engine หรอกครับ มันผิดที่ตัวผู้พัฒนานั่นแหละ ที่เหมือนกับทำเกมออกมาลวกๆ ถึงแม้ว่าจะเลื่อนการวางขายมาหลายครั้ง แต่ดัน ทำได้แค่นี้จริงๆอะ สำหรับการเล่นในครั้งนี้ผมใช้ PlayStation 5 ในการทดสอบ ตัวเกมมีโหมดปรับกราฟิกอยู่ด้วยกัน 3 โหมดได้แก่ Performance Quality และ Quality with Ray Tracing สำหรับโหมด Performance ตัวเกมจะลดความละเอียดของพื้นผิว และตัวละครลงไปเยอะมาก ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือเส้นผมของ Gollum แบบ <laughs> Gollum ทำคีโมครับ ตัวมันไม่มีมิติแถมภาพรวมของเกมก็ดูเบลอลงไปหน่อย แต่ก็ได้ frame rate ขึ้นมาหน่อยครับ ต่อมาคือ Quality และ Quality with Ray Tracing เอาจริงๆ 2 โหมดนี้แยกออกยากเลยว่าอันไหนเปิดหรือว่าไม่เปิด Ray Tracing แต่ที่เห็นได้ชัดเจนคือรายละเอียดของเกมเนี่ยมันมีความคมขึ้นแน่นอน ส่วน frame rate เกมรู้สึกได้ว่าจะลดลงมาหน่อย อาจจะไม่ถึง 60 fps แต่ก็ยังเล่นได้อย่างลื่นไหล แต่ข้อเสียของทุกโหมดเลยก็คือ มันจะมีบางจุดที่ต่อให้ปรับเป็น Quality with Ray Tracing รายละเอียดของ Object อันนั้นก็ยังเหมือนกับปรับกราฟิกระดับ Low อยู่เลย ส่วนในเรื่องของแสงเงาที่ตกกระทบบนฉากก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แถมบางครั้งครับเงาของตัวละคร Gollum มันดันไปตกกระทบกับวัตถุด้านบนแทนที่จะเป็นวัตถุด้านล่าง สำหรับผมกราฟิกในเกม The Lord of the Rings Gollum นั้น ที่ดูไม่ค่อยสวยงามมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ปัญหาหลักที่ทำให้น่าหงุดหงิดก็คือพวกบั๊กนี่แหละ ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนครับว่าก็คงจะต้องรอให้ผู้พัฒนามาอัปเดตแก้ไขกันต่อไปในอนาคต ดนตรีประกอบใน The Lord of the Rings Gollum นั้น จะได้จุนบรูมมาเป็นผู้ประพันธ์ดนตรี ซึ่งนี่คือผลงานแรกของเขาเลยก็ว่าได้ครับ โดยเพลงที่ติดหูมากที่สุดก็คงเป็นเพลงที่ถูกใช้เป็นธีมหลักกับจังหวะที่ต้องเล่นแบบลอบเร้น นอกนั้นไม่มีเพลงไหนโดดเด่นแถมไม่ได้ช่วยส่งอารมณ์เท่าไหร่นัก ทั้งในตอนการเล่าเรื่องหรือว่าระหว่างการเล่น โทนของดนตรีจะออกไปแนวแบบทางเดียวกันหมดเลย คืออันตรายและก็ดูมืดมน แต่พอ gameplay เป็นแบบนี้ผมก็เลยไม่ได้อินกับดนตรีประกอบสักนิดเลย ทั้งที่ปกติเวลาผมเล่นเกมก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ เพราะมันคือส่วนประกอบที่ช่วยเสริมในการนำเสนอด้านอื่นๆดีขึ้น ที่แยกอย่างคงไม่พ้นจังหวะการแบ่งบทพูดตัวละครอย่างที่ทุกคนทราบครับ คือตัวละครมันจะมี2บุคลิก ทั้ง2บุคลิกจะชอบคุยกันเองตลอดเวลา แต่พอมันมีตัวละครอื่นเข้ามาร่วมบทสนทนาด้วยเนี่ย มันฟังดูมั่วไปหมดแถมฟังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ เอาแบบว่านึกว่าอารมณ์เหมือนแบบอยู่ตลาดสดนะครับ แถมเวลาพูดตัวละครบางตัวมันก็ปากไม่ได้ขยับตามซะงั้นอะ ถ้าแบบสักนิดนึงนะทำปากขยับสักหน่อยก็คงจะดี ภาพรวมมันเหมือนกับงานที่ทำโดยคนขี้เกียจหรือว่าอาจจะเป็นเพราะทุนมีเพียงเท่านี้หรือว่าอย่างไร และปกติยิ่งเราออกห่างจากจุดกำเนิดเสียงมากเท่าไหร่ เสียงจะค่อยๆเบาลงไปเท่านั้น แต่ไม่ใช่สำหรับเกมนี้ครับ เพราะยิ่งไกลจากจุดกำเนิดเสียงเท่าไหร่ ที่ได้ยินเนี่ยมันก็เท่าเดิมไม่มีการลดลง แต่จุดนี้ก็บอกว่าย้ำว่าเป็นแค่บางจุดเท่านั้นไม่ใช่ทั้งเกม ส่วนทางด้าน sound design ของเกมเนี่ย ผมว่าเกมเก่าๆหลายเกมยังทำได้ดีกว่านี้เลยอะ แม่อย่างที่บอกไปครับว่า โลกของ The Lord of the Rings มันมีอะไรมาให้เล่าได้หลากหลายมาก อันนี้ผมก็ลองพยายามเข้าใจผู้พัฒนานะว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆ แต่เพราะอะไรถึงเลือกที่จะเอาตัวละคร Gollum มาสร้างเป็นเกม และถ้าเอาไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์หรือว่าทีวีซีรีส์เนี่ยมันอาจจะพอรับได้ แต่นี่คือวิดีโอเกมที่เราต้องบังคับเอง แถมตัวละครเองก็ไม่ได้มี skill อะไรเป็นพิเศษเลย ทำให้ gameplay ดูตื้นเขินไม่มีลูกเล่นอะไรมากมาย ผมว่าแฟนๆของ The Lord of the Rings อยากจะจับดาบไปต่อสู้กับพวกออร์คหรือว่าพวกอูรุกมากกว่า แต่ตราบใดที่ตัวเกมมันยังคงเป็นแบบนี้อยู่ คงไม่มีใครอยากเล่น Gollum กันหรอกครับ ผู้สร้างอาจจะชอบที่ได้เอาตัวละคร Gollum มาโลดแล่นในดินแดน Middle Earth ในรูปแบบของวิดีโอเกม แต่หลังจากที่ผมเล่นแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนอยู่ในนรกมากกว่า Middle Earth ด้วยซ้ำอ่ะสรุปกลมๆ ถ้าหากอยากจะซื้อ The Lord of the Rings Gollum ในราคาหลักพันมาเล่น Gamer Inside ขอให้คุณใส่เกียร์เบรกและหยุดความคิดนั้นไปได้เลย เอาเงินไปซื้อลูกแก้วมาดียังสนุกกว่าอีกครับ เผลอๆได้สังคมกับคนข้างๆด้วย และอีกอย่างมันมีข้อดี คือบางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนย้อนกลับไปเล่นเกมสมัยยุค 2000 ต้นๆก็ได้ครับอ่ะว่ากันไปครับทั้งหมดนี้คือ The Lord of the Rings Gollum Gamer Inside Review สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ
สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยเลยครับ เพราะวันนี้ทุก Super Chat Super Thanks จะส่งผลดีให้กับใจและกายเรา หากได้รับความเมตตาของทุกท่านจะขอสัญญา ว่าจะทำสิ่งดีๆตอบแทนทุกแรงสนับสนุนของทุกท่านแน่นอนครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ